น่ารักมาก ชมพู่อารยา กระเตงลูกๆ ฉลองวันเกิด น้องดิน ลูกชายกัปตัน เอก ก่อนหน้านี้คุณพ่อกัปตันภูธเนศกับคุณแม่เอกบุษกร ได้จัดงานปาร์ตี้วันเกิดให้ลูกชายน้องดิน ที่มีอายุครบ 6 ขวบแล้ว น่ารักและอบอุ่นสุดๆ โดยมีเพื่อนพ้องมาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือซุปตาสาวชมพู่อารยา ก็ได้พาลูกๆทั้ง 3 คน น้องสายฟ้า น้องพายุ และน้องแอบิเกล ไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของน้องดินด้วย สองบ้านนี้เขาสนิทสนมกันมาก โดยคุณแม่เอกได้โพสต์ภาพบรรยากาศให้ได้ชมผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า อบอุ่นหัวใจจริงๆ ขอบพระคุณทุกๆคนที่มาร่วมสนุกกันนะคะ เพื่อนๆดินทุกคนน่ารักมาก โดยเฉพาะแม่ๆพ่อๆทุกท่านค่ะ เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันมากเหลือเกิน ฮ่าฮ่าฮ่าขอบพระคุณที่ช่วยกันเลี้ยงดินนะคะ มิตรภาพแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆ หัวอกเดียวกัน ฮ่าฮ่าฮ่าสู้กันต่อไปนะคะ ขอบพระคุณแม่ชม พี่นุ้ย พี่ปอน และป้าเจี๊ยบนะคะ ที่มาร่วมงานค่ะ โดยเฉพาะน้องเกล ขอบพระคุณที่เอ็นดูดินนะคะ @ชม is matter real girl @นุ้ยสุจิรา @ปอนเย็นตาโฟ ขอบพระคุณเค้กจาก SNP ด้วยนะคะ น่ารักจนเพื่อนดินอดใจไม่ไหว เรียกแม่ F ตามเรียบร้อยค่ะ @snp_simplydelicious PS หากลงรูปไม่ครบหรือแท็กไม่ครบต้องขออภัยด้วยนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ